พับเข้าไป วีเข้าไป มันฮ้อนลวงๆ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวไทยใน UK ปะกั๋นแหมแล้ว แลงๆ ลมจอยๆ ตะวันก็ส่องต๋า วันนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้งกะทิสดเจ้า กะทิมาจากเมืองไทย บ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยัง สุรี แม่สุรี บ่ได้โปรโมทหื้อเปิ้นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อเครื่องปรุงกั๋นเลยเจ้า มีหยังพ่อง หมู แล้วก็ลูกผักชี เจ้า มะขามเปียก หอมขาว พริกเจ้า ขาดบ่ได้ เดี๋ยวเฮาทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะคั่วพริกก่อน รสดี ชูรส เจ้า อ่ะ มาพบ อ่า มาลงมือทำตวยกั๋นเลยเจ้า น่าจะเป๋นเนื้อสันเจ้า ตั๋วนี้ แต่ก็หมูก็เต้าตี้เฮาหาได้เนาะ เพราะตั๋วนี้มัน เฮาติดโควิดอยู่ อยู่ในช่วงไอโซเลตเจ้า ต้องทำใจ๋ มีหมูหยังก็ใจ๊ไปก่อน อันประมาณนี้เจ้า มันจะง่ายๆ ในก๋านเสียบไม้เจ้า แต่เฮาจะหมักก่อน หมักแล้วก็เสียบเจ้า เจ้า หมูเฮาสไลซ์เสร็จแล้วเจ้า พักไว้ก่อน น้ำหมักเลยเจ้า น้ำหมักก็จะมีลูกผักชี กระเทียม ไทยตั๋วนี้เฮาใจ๊เป๋นพริกไทยป่น มันมีพริกไทยอันนี้ มันมีพริกไทยเม็ด อ่ะ จากนั้นก็ต๋ำเจ้า นี่เจ้า ต๋ำประมาณนี้ หยาบๆ ผสมในอ่างผสมเลยเจ้า เฮาจะปรุงน้ำมันก่อนนะเจ้า เพกเจ้า กะทิสด มันจะมีน้ำมันอยู่ข้างล่างไป น้ำก็คงจะเป็นน้ำมะพร้าวนะจ๊ะ นี่เจ้า ใส่เข้าไปเลยเผ็ดมกนี่มกอี ตัวนี้เก็บไว้เขาจะเอาไว้ทาตอนที่เขาปิ้งเจ้า ส่วนกะทิสดที่เขาเหลือไว้ ก็ดีเจ้า ผงชูรสนิดหน่อย ไข่มากหวานใส่หวานนะเจ้า ไข่มากหวานก็ อันนี้เขาจะใส่ประมาณ เนี่ยมาอีก ประมาณสามช้อนโต๊ะ หมูสไลด์ หมูนี่เขาจะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้า ตอนหมักเขาก็จะนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เขาจะย่างให้หมูนุ่มนะเจ้า ด้วยการใส่ แป้งมัน ประมาณนี้ ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ มันพืชเจ้า ประมาณสองช้อนโต๊ะ ถ้าใครคือหอมเจ้า น้ำผึ้งเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม นี่เจ้าสามแม่ครัว หนึ่ง สอง พอละ เดี๋ยวเก็บ ซีซันนิ่งซอส ซอสฝาเขียวเจ้า ประมาณนี้ ก็คลุก แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็น้ำมันนี่จะย่างให้หมูนุ่ม เอาละค่ะ นี่เขาก็จะพักหมูไว้ เดี๋ยวจะไปที่เอาไปใส่ตู้เย็นนะเจ้า ใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะป้าไปพออันอัน เตาเตา ดี ไอ วาย ทำเองใช้เองเจ้า เตาบาร์บีคิว นี่นะเจ้า เตาของเขา ทำมาจากกระทะเก่าที่ปัจจัยแล้ว แล้วก็ดังไฟเข้าไปแล้วว่าจะเอาตะแกรงใส่ข้างบนแล้วก็ปิ้งหมู เกยนึ่งข้าวแล้วเจ้า มีปัญหา ข้าวนึ่งบ่สุก ต้องใส่เตียวมานึ่งตัวนะเจ้า ทำอันมันจะบ่สุก เจ้า ข้าวสุกแล้วเจ้า ก๋นหน่อยๆ ก๋นข้าวหน่อยๆ อู้ ข้าวแดง ฮ้อนๆ เจ้า กลิ่นมาละ กลิ่นมาละเจ้า กลิ่นมาละ มะขามเจ้า กับน้ำ เดี๋ยวเฮาจะใจ๊ส้อมละลายเจ้า มาก๋นกับไฟ เพราะมันจะละลายง่ายหน่อย ตามด้วยน้ำตาลเจ้า ก็ใส่ไปก่อนหื้อมันละลายเนาะ เดี๋ยวเฮามาปรุงรส จิ้มแหมกำ ใส่ชูรสนิดเดียว สังเกตผ่อนะเจ้า จะใส่น้ำตาลกรวดทุกอย่างเลย เพราะว่ามันจะ มันเยียะหื้อนัวขึ้นนะเจ้า น้ำตาลกรวดเนี่ย พริกเจ้า คั่วไว้ ตำ ใส่พริกเข้าไปเลยเจ้า ใจ๊ใบขึ้นฉ่ายหัวเจ้า ใจ๊แตนผักจีฝรั่ง นัวเจ้า ไว้นี่เฮาก็จะแจ้น้ำไว้ก่อนประมาณชั่วโมงนึ่ง โอ้ ฉ่ำมาก ระวังนะเจ้า เข้ามือ มานี่เลยเจ้า หอม หอมละ เดี๋ยวขอตั๋วเสียบไม้แป๊บนึงนะเจ้า เรามาดูกันตอนเสร็จแล้วเจ้า อ่ะ อีกอะ หมูเจ้า เดี๋ยวรอหมูหดหน่อยนะเจ้า หมูหดเดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำหมักตี้เหลือน่ะ เอามาทา เพราะว่าน้ำกะทิมันจะอยู่หั้น หอมขนาด มาเจ้า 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 หมูปิ้ง สองทุ่มครึ่งแล้วนะอังกฤษตอนนี้ ก็ยังแจ้งอยู่ มีแดดอยู่เจ้า อังกฤษช่วงนี้ก็จะมืดประมาณสี่ทุ่ม ข้าวนึ่งเขาก็มีแล้ว น้ำจิ้มเขาก็มีแล้ว ข้างหมูเจ้า ข้างหมูเขาอย่างเดียว โอ้ ดีกะ ไฟมาแล้วเจ้า ไฟมาแล้วเจ้า ใจเย็นๆเจ้า ปิ้งหมูนี่ต้องใจเย็นๆ จะฮ้อนบ่ได้ โอ้ อันนี้มันไหม้แล้วนี่ ไหม้แล้วเดี๋ยวเราตัดออกเจ้า เอามีเงียบตัดออก นี่ โอ้ ใครให้กินออกได้ เอาที่มันไม่ไหม้มาจุ่มข้าวแลงด้วยกันเจ้า หมูปิ้งฮ้อนๆ อืม หอมเจ้า หอมขนาดเลย ถึงเครื่อง แต่สีสันนี่ สีจะอ่อนหน่อย อืม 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 ขออนุญาตใช้มือแล้ว เขากินข้าวเหนียวเขา เขากินมือเนาะ อืม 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 สุดท้ายผมมีข้าวคั่วกับห้าเจ้า ถ้ามีน้ำจิ้มจะแซ่บกว่านี้ เอาเจ้า อืม มา น้ำจิ้มก่อนล้ำ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า ครัวไทย ครัวไทยใน UK ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันตัวนะเจ้า YouTube Facebook Instagram ถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปฮอนนะเจ้า ฝาก Subscribe ให้ตัว หมูปิ้งฮ้อนๆเจ้า วันนี้ขอลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บาย